สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ฟ้องคนหมิ่นประมาท ทนายเดชาเผยล่าสุดแม่แตงโมเอาจริง สั่งลุยฟ้องหมิ่นประมาทหลายราย จากกรณีที่เพจทนายคลายทุกข์ได้เปิดเผยว่าเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่แตงโมให้ดำเนินคดีกับคนที่หมิ่นประมาทจำนวนหลายราย โดยคาดว่าจะเริ่มฟ้องร้องภายในอาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้า โดยจะทยอยฟ้องจึงเรียนมาท่านเพื่อทราบจุกรูทุกท่านต้องรับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง พร้อมกันนี้ในวันพรุ่งนี้วันที่ 7 เมษายน 65 เวลา 14 นาฬิกาทนายเดชาและแม่ของแตงโมจะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภาค 1 เพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมกับคนบนเรือ แตงโมต้องไม่ตายฟรี ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ